ไพโรจน์ แซลมอน ไพโรจน์ เมื่อเช้ายังวิ่งเล่นสนุกสนานอยู่ตอนนี้ทำอะไรกัน ตกใจอะไร อืม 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 ทำอะไรลูกขึ้นมาทำอะไร อืมแล้วไปเบียดน้องทำไม ไพโรจน์ ไพโรจน์แมวหน้านิ่ง นิ่งไหมลูกนิ่งเมื่อเช้าก็อ้อนนะอ้อนเป็นจังหวะนะลูกนะ โอ้ย แล้วลงอ่างเป็นไหมเนี่ยฮะลงอ่างเป็นไหมหืม หืม โอ้ ได้ยินเสียงแล้วมาดมกันดีกว่า มันใช่เสียงนี้หรือเปล่า ถูถูไถๆด้วยได้ไหมอ่ะ อืม มันสัมผัสไม่ได้เลยหมามิ มันสัมผัสไม่ได้เลย โลดเดินมาเล่นข้างล่างก่อนแล้วนะ อืม อืม อืม